วันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2565 ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีได้กราบนิมนต์อัญเชิญ เช่าบูชาองค์พ่อ พระพุทธโคดม วัดไผ่ลงบัวจังหวัดสุพรรณบุรีมาเป็นพระประธานครับผมนะ พระประธานที่บ้าน นะพระประจำบ้านอีกองค์หนึ่งครับผมนะ เป็นพระประจำตัวลูกด้วยกับผมอีกพระองค์หนึ่งครับผมนะข้าพเจ้าก็ได้กราบ บูชามาเช่าบูชามาวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล กับชีวิต ข้าพเจ้าเองบุญดีโชคดีและ เป็นสิริมงคลแก่บ้านกับผมนะที่บ้าน นะ และทุกๆท่านกับผมนะ ขอ พระเมตตาองค์พ่อพุทธดมจงประทานพร ลูกขอพรเมตตาขอให้ลูก มีความสุขสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยเฮงๆปังๆ ครับผมนะ มีแต่สิ่งที่ดีงามมีสิ่งมหามงคล นะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขครับปฏิภาณประสานสมบัติ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมปาน ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดครับผมนะ สาธุมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งครับผม